It was a setup. They knew we were coming. Bastard Dragovich.
The Russian.
Yeah. He was behind everything.
Where did Dragovich take you?
Russia. A labor camp. Oh, a hellhole called Vorkuta. Oh my God.
What did they do to you, Mason?
What didn't they do?
สวัสดีเหล่าทหารกล้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FACTORGAMER TV นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ Call of Duty part ที่สองแล้วนะจ๊ะ <laughs> ทำไมเกมไม่มาจ๊ะ เนี่ย มาแล้ว
Victor Reznov.
My friend.
นี่คือวิกเตอร์เวโนซอฟนะครับ โอ้ต่อยกูทำไมเนี่ย ใครเล่นไทยไฟวันนี้ต่อยนี่แน่ โอ้โห ตอนนี้ต่อจากตอนเดิมนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่อเล็กเมลสันนะครับ โดนจับนะครับ ตอนนี้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ ที่คุกบูโกต้านะครับผม ไม่ใช่รถไถนะ เป็นชื่อคุก มึง มึงบังอาจตับวีกดวี ต่อยต่อยว้า เลือดไหลซึมออกจากกาย
Reznov.
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ ทางหลังจากที่ผมได้อ่านนะครับ
Mason.
เป็นเอ่อเพื่อนเราที่
Every journey begins with a single step.
อะไรวะเนี่ย every joint is seeking the single step คือ is one step คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรขั้นตอนแรกในการแหกคุกนะครับ ตอนนี้เรายึดอำนาจวูโกต้าแล้วเย่เราจะทำการแหกคุกแล้ว มึง มึงเหรอ ทำอะไรอะไร ฟังอ่านซับไม่ทันเลยตอนนี้ โอ้ย มาครับ จะแหก ติดอะไรเนี่ย โอ้ย ทำอะไร โอ้โห อันนี้ชื่ออะไรวะ เซอร์เจีย โดยตอนนี้เรากำลัง เอ่อทำการแหกคุกนะครับ เราเป็นรอบที่สอง อูโกต้าแห่งนี้นะครับ ซึ่ง <coughs> ขอโทษอภัยนะครับ ซึ่งตอนเดิมอะที่เราโดน จาโกวิชกับ อะไรนะ แคสโตจับตัวมาขังคุกนะครับ
You sure can trust us American.
อือหือ
With my life.
มันรู้สึกว่า
He and us are not so different.
มันบอก ว่าเมื่อกี้มันถามว่า เอ้ย
We are all soldiers
คุณรู้สึก คุณคิด ว่า
without an army.
อ่า
Betrayed,
ตัวเรานี่
forgot,
ไออเมริกันคนนี้เป็นอะไรไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
abandoned. In Vorkuta,
เป็น เหมือนกับไว้ใจได้แค่ไหน
we are all brothers.
แล้วแล้วเอ่อเรสนอมก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับชีวิตดังชีวิตของฉันอะไรประมาณนี้นะครับผม yeah มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าแผนอุดมการณ์ของเราเนี่ยเหมือนกันนะครับ จัดครับ ดูครับ อู้หูน่าสะบัด เอาเก็บอาวุธมาครับ อุ้ย เดิน เดินชนผมตลอดเลยอะคุณ เรียบร้อยครับ มี แปดสิบ นัดนะครับผม โอเค ดีกว่าไม่มีปืนใช้นะครับ
Reznov, your men must know this is suicide.
มาครับ
Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason.
มันบอกว่า ชัยชนะที่ไม่มีอะไร
We Russians know this better than anyone.
สักอย่าง มันต้องแลกนะครับ รัสเซียรู้ว่าอะไร anyone รัสเซียจึงรู้ว่าชนะ เป็นวิธีที่ชนะโดยอะไรสักอย่างนี้แหละครับ แปลไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษจริง
Over here!
มาครับ ไปครับ ลุยแล้ว เย่ เราก็ทำการนะครับ กดย่องไปตามนะครับ กด กด ซี นะครับ เราก็ป้องกันดากูวิดไว้นะครับ อ้า เรียบร้อย จัดไปน้อง ลิอาจทราบพี่เหรอ ถ้าเห็นหลังกูสักอะไรมันจะไม่พูดอย่างนี้ ยิงโดน มาครับ มาครับ มา ใช้แค่ปืนสั้นยิงพี่ไม่ได้หรอกน้อง อุ๊ย นี่ ของพี่มันต้องปืนยาว <laughs> ไหน ไหน ใครครับ ใครเก่าครับ มาครับ โอ้ย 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 โอ้โห ขา ขา โอ้ สมจริงมากครับ โอ้ ชอบ ชอบ ยิง ยิงแม่ง <laughs> ยิงไปเรื่อย เล็บ เล็บ นี่ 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 ทำอะไร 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 ทำอะไรครัช ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ไอ้ข้างบนเนี่ย รอรอก่อนนะ ตอบโต้เล่นๆนะครับ เรียบร้อยครัช ไม่น่าเชื่อเลยครัช ระเบิดเลยครัช มาครับ
Planning, Mason. We will not pause. We will not falter. We will be free or die trying.
บอกว่าถ้าเราไม่ทำมันก็ มันก็เท่ากับอะไรวะ ถ้าเราทำมีสองอย่างคือ เอ่อ ชนะอิสรภาพ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะ Break over arm stop locker มันเป็นห้องที่เก็บอาวุธนะเนี่ย ขึ้นไปบน tower แล้ว support พวกเรา อ้าว ในการแหกคุก ขึ้นไป support เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจัดครับ เราต้องทำอะไรสักอย่างครับ โอ้ คืออะไรเนี่ย มาครับ มา มาเลย ไอ้หนู ตุ้ม โอ้ย พลาด โอ้ย อย่าพึ่งสิ แหม ให้เล็งก่อนสิคะ นับ ไม่น่า ตุ้ม ไม่น่าเชื่อเลยครัช สุดยอดเลยครัช ปั๊ม เอ้า ไม่โดนเว้ย เอาใหม่ครับ เล็งใหม่ครับ ไม่น่ารอด มาครับ ตุ้ม อุ้ย เราเล็งอันนั้นเกิน เอาใหม่ครับ อ้าว เอาใหม่ โอ้โห มึง ปิว ตุ้ม ไม่น่าเชื่อเลยครัช
This way! Arm yourselves, comrades!
This way อ้าว ปืนน่ะ
Reinforcements will soon arrive to
ไอ้ เลส เลสนอฟ มึงเอาปืนมาจากไหน อ๋อ นี่ไงครับ ปืนครับ
Step five! Mason's weapon will soon be ready.
โอเคครับ ไหน มึงไปไหน มึงไม่บอก ป้องนี่ ระบบเกมนี้เหมือนจริงสุดๆครับ เราล็อกอะไรเงี้ย นี่ สุดยอดเลยครัช สุดยอดเลยครัช เออ ผมไม่ถนัดเป็นลูกซองครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น เอ เค นะครับ อุ๊ย ซ่าแล้วน้อง ซ่า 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 อุ๊ย เดี๋ยว เออ เมื่อกี้มันเปลี่ยนแม็กไม่ได้เป็นไรวะ เฮ้ย ทำไม มา จัด จัดกับพี่ไหมน้อง แลกกับพี่ แลกครึ่งต่อครึ่ง มา เข้ามา เข้ามา อื้อหือ ยิงไม่โดนสักตัว หมดเป็นเกือบแม็กอะ เมื่อกี้ เอา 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 ซ่าแล้ว ซ่าแล้ว นี่แน่ อุ๊ย อุ๊ย อื้อหือ อุ๊ย อุ๊ย วิ่งครับ วิ่งด่วนๆครับ ด่วนๆ อุ๊ย อื้อ แป๊บ ไม่น่าเชื่อเลยครัช โอ้โห ไปต่อ go away ครับ ไม่น่ารอด มาครับ ว่าไงครับ ตูม yeah J Jesus Christ มาครับ <laughs> วิ่งอย่างบ้าคลั่งเลยครับตอนนี้ โอ้โห ยิงกัน มา จัดกับพี่หน่อย โอ้โห อื้อหือ ใครมึนหัวก็ ขอโทษด้วยนะครับผม มุมกล้องเกมนี้มึนหัวอยู่แล้วครับ อุ๊ย อุ๊ย โดน โดนเยอะจัง อื้อหือ โอ้โห แลก แลกกับน้องอ่ะ เอา ยิง อุ้ยอุ้ย โอ้ยเราต้องอดทนรอสักพักนะครับอุ้ยเห็นแล้วเห็นของดี แป๊บ ไม่น่าเชื่อเลยครับสุดยอดเลยครับ ตุ้ม นะจ๊ะ เปลี่ยนก่อนครับ รู้สึก เอ้ย ไหนวะ อือหือปิว ปืนมันแรงจริงเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยตกใจ เกือบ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 แล้วเกือบแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับสุดยอดเลยครับ ครับ อุ้ยเติมกระสุนก่อนดิโอ้พวกพวกนายรีบเหรอรีบเหรอ หายใจหายจอหายใจหายคอแทบไม่ทันเมื่อกี้ ไหนมีอีกไหม ที่บ้านอุ้ยเซโจไป ลื่น มาอุ้ยอุ้ยวิ่งครับด่วนๆครับด่วนๆ กด F เรียบร้อยครับเปิดแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยครัช ยิงตายแล้วครัช คิดจะเล่นกับพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 อุ้ย เล่นกับพี่เหรอ อุ้ยเต็มกกหูเลยเมื่อกี้ใครใครครับใครส่องผมครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับตายเกือบเบื่อเลยครัช เก็บครับเก็บลูกกระสุนก่อนครับ เดี๋ยวจะไม่มีในการ reload นะครับเราจะซวยโอ้ย เรียบร้อยครับ อุ้ย แหลมเหรอหน้าแหลมเหรอ แหลมหน้าเข้ามา โอ้ยอุ้ยเชี่ยมากอุ้ยนี่ เรียบร้อยอุ้ย ใครยิงวะ <laughs> รู้สึกลูกกระสุนมามั่วซั่วมากเลยมองไม่เห็นแล้ว โอ้โห มาแล้วครับแน่นชุดครับ เบอร์เริ่มเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห เอาไงครับ มาครับ เรา เราต้องจัดอย่างนี้เลยครับตอนรับตูมครับนี่ นี่ครับโอ้โหแน่นโอ้เบอร์เริ่มตูม เอาไงครับ โอ้โหมันมันเล่นเราแล้วครับอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยแม่ง วิ่งวิ่งครับโอ้ไม่น่ารอดอ้าตาย เอาใหม่ครับเมื่อกี้เสือกแม่งไล่ตามเรา เอาใหม่ โหเมื่อกี้เสียฟอร์มแล้วอุ๊ยอุตส่าห์ จะคิดจะฆ่ามันอย่างเท่แล้ว อุ้ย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  อืม เอาใหม่ครับ บูคูต้าครับเราต้องแหวกไปให้ได้ครับเมื่อกี้มีบทเรียนแล้วนะครับ โดนเอ่อไอ้ยักษ์แน่นชุดยิงนะครับ เราต้องมาหลบแถวนี้เลย มา มาเลยครัช นี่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 เล็ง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 เลยอุ้ยเฮ้ย มันเป็น ปีศาจเป็นมารอะไรนี่ กูชนะมึงได้แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เอาชนะมึงไม่ได้อือหืออุ้ยอุ้ย โอ้ย เต็มกกหูพี่เลยเมื่อกี้อ่ะอือหือ เอาใหม่ โอ้ มาครับ เตรียมตัวเลยครัช เอ้ยโอ้ย มันมายังไงเนี่ยเยอะแยะไปหมด โอ้โห มันให้ผมมาทำอะไรวะเนี่ย อือหืออุ้ยอุ้ยแน่นชุดเห็นแล้ว มึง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 เหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ อุ้ยโดนอุ้ยโดนทำอะไรเนี่ย อุ้ยเพียบเลยเพียบเลยอ๋อ ตายอีกแล้ว ทำไมการจะแหวกคุกแต่ละทีทำไมมันยากจังวะเนี่ยเอาใหม่ครับ อุ้ยอุ้ยโทษโทษยิงผิดโอ้ยกำ เอาใหม่ครับนี่กูแคสยาวเลยทีเดียวเชียวเลยนะ อุ้ย ไม่น่าเชื่อเลยครัชมาอีกแล้วนะครัช มาครัช เอาปืนจ่ออย่างนี้เลยครับ ปัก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 อุ้ยอุ้ย แน่นแน่นแน่นเหรอแน่นอกอ่ะอุ้ย แม่งเล็งกู ไอ้ ไอ้พวกเวรเอ้ย อุ้ยมึงไม่ยิงไอ้ตัวนี้แล้วนี่ โอ้ แน่นแน่น มึงแน่นจัง ทางนู้นก็มาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัว ทำเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอวะเลสนอฟเอ้ย โอ้จุกเลย มึงมึงจุกเลยจุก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 อือหือ ยิงแม่งจะหมดแม็กแล้ว เตรียมตัวครับโอ้ เอาปืนเอานี้ไปแดกไหม โอ้โหอือหืออือแน่นชุดก็แน่นชุดเถอะ แน่นชุดก็แน่นชุดเถอะ อุ้ยอุ้ยผิดพลาดโดดโดดกำกำ หน้าตาแม่งเหมือนกันใช่ไหม เอาแน่นอกเอ้ยต้องยกออก มาครับ คราวนี้ไม่กลัวครับ รู้สึกตัวเองเป็น Terminator เลยครับ ว้าว อ้าวอ้ำเย่ โอ้ย เรียบร้อยครับ ไม่รู้มันจะแน่นไปไหนครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหบูโคต้า อือหือตูม มาครับ มาครับ อุ้ย อะไร อะไร เล่น เล่นเหรอ เล่น เล่นอาวุธหนักเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา มาต้ม เรียบร้อย ไหนวะ ยิงมันจากมุมไหนวะ แม่งลูกกระสุนแม่งมั่วไปหมดเลย อ่ะ เฮ้ย ยิง ไอ้เหี้ยก็ยิงจัง ไอ้เวนมา มา มา โอ้โห โอ้โห เก็บ เก็บลายตัวครับ ล้างแค้นครับ จัดการ ร้อนนะ โอ้ย ปืนร้อนเมื่อกี้ ดีใจครับที่ไม่วิ่งเข้าไปเมื่อกี้ โอ้ เย้ พระเจ้า ช่วย กล้วยน้ำว้าทอด ใครครับ โอ้ย เลสนอฟอีก เลสนอฟมาไง โอ้ จุกเลย
Tear gas.
เขาใช้น้ำตาในการ เอ่อ ฉันไม่สามารถมองเห็นอะไร แล้วเลสนอฟยังอยู่ตรงกู นะ
Never left me.
เขาไม่เคยหนีออกจากฉัน เมื่อกี้เมสันบอกว่า เอ่อ ทางพวกนั้นนะครับ เขา จู่โจม
Will not hold them forever.
เอ่อ
We do not have much time. Within this shrine,
เอ่อ
to the hypocritical decadence
โอ้
of Vorkuta's leaders,
คีด
lays the key to step eight.
เอ โอ้ มันมีหลายสเต็ปจัง
Freedom.
เป็นคำคมนะ เอ่อ freedom อิสรภาพนะครับ เมื่อกี้เลสนอฟบอกว่ามันไม่มีอะไรวะ อิสระ ประตูไม่ได้เปิดเพื่อเราตลอดเวลา แต่เราก็สามารถจะค้น อ่า เขาเรียกว่าเปิดมันด้วยตัวเราเอง โอ้โห จัด ว้าย เล็งอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขับมั่วหมด เอามั่ว เอามั่วไปหมด มาครับ โอ้โห
That is the train!
แป๊บครับ
Hurry, Mason!
ปุ้ง โอ้ยอ่ะ หุยอ่ะ มาครับ รู้สึกว่าคนทำเกมนี้จะ เอ่อ อิงเรื่อง เอ่อ อะไรนะ Terminator เยอะไปหน่อยนะครับ โอ้โห เศษเนื้อกระจายนะครับ โอ้โห ไม่เหมือนจริงมาก เรียบร้อยครับ สุดยอดเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย อุ้ย เกือบตำป้าย เย็ด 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 เอาใหม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย ยาบ โอ้ย หน้าสะบัดเลยครับเมื่อกี้อุ้ย They go into slow เอ้ย อะไร อุ้ย อุ้ย รถใกล้จะระเบิดแล้วเอ้ย จะระเบิดไหมเนี่ย อุ้ย เรียบร้อย อ้าว อยู่ไหนล่ะ เลสนอฟ แป๊บนึงครับ เราต้องชะลอรถนะครับ มาครัช มาแล้วครัช โอ้ เมื่อกี้เกือบ จะหนีไม่รอดเข้ามาเข้ามา โอ้ โดนยิงแล้วครัช ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตายห่าหมดเลยครัช โอ้โห คิดเหรอ ว่าพี่จะตายเพราะลูกขี้หมาพวกนี้ หมา อุ้ยอุ้ยยิง ยิงเยอะจัง เอ้ย ลูกกระสุนมาจากไหน อ่า ไม่เอานะครัช ตายห่าหมดเลยนะครัช อุ้ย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  มาครัช กระโดดเลยครัช สุดยอดเลยครัช โดดครัช โอ้ย เมื่อกี้นึกว่าน้ำลาย ไม่ใช่นะครับ มาเร็ว นะครับ สเต็ปเอกเพื่ออิสรภาพ สำหรับคุณ ไม่ใช่สำหรับฉัน เอ้า ชิบหายเลยครับ เลสนอฟไม่ได้มากับเราด้วย
And that was the last you saw of Victor Reznov.
Yes. At least for a while.
In your